ค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาและกิจกรรมร่วมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดโดยวิถีหาสอเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะณวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนายสุวัฒน์เข็มธนเพชรรองผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาโดยมีพระครูธรรมธรประกาศสิทธิ์ชุตินัทโรเจ้าอาวาสวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กิจกรรมเทื่อนี้นะคะจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองและภาคีเครือข่ายเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้เข้าร่วมค่ะได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์และการนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จและ ขออภัยค่ะแด่พระบาทแด่พระนางเจ้า พระบรมราชินีค่ะจากนั้นนะคะได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดโดยวิธีหาสอ Big Cleaning Day ทำความสะอาดบริเวณวัดปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยสร้างสภาพแวดล้อมที่สัปปายะเหมาะสมแก่การประกอบศาสนกิจและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนสำหรับโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระดับตำบลค่ะ โดยนายสุวัฒน์เข็มธนเพชรรองผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกว่ากิจกรรมในเทื่อนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมถึงส่งเสริมให้ภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างความสามัคคีในชุมชนผ่านการมีส่วนร่วมร่วมใจพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สงบร่มรื่นสืบไปค่ะ